สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม นี่ครับวันนี้วันที่สิบสี่นะครับผมมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ เตรียมงานแล้วครับผม นี่ครับทีมงานจัดงานนะครับทีมงาน ทีมงานหมู่สิบสี่ หมู่สิบสี่อ่อนทั่ว ช่วงนี้อยู่แถวอ่าอีสานใต้นะครับผมนี่อีสานใต้อีสานเหนือ แถวสกลนครแถว อ่านครพนมฝั่งนครก็มีนะครับ แล้วก็ฝั่งทางศรีสะเกษคูขัน พุ่นละ เดชอุดมพุ่นละ
เมื่อวานก็เมื่อวานก็นอนบ่หลับเลย
นี่ครับจัดงาน
มวนมวนมาละรีวิวนะมวนมาละ
โอ้ยกูว่าบ่ลำเบิดเป็นผมมาเตียนให้กูมันบ่ได้จักขนาดหรอ
น่ะเห็นบ่สิบเต็มสิบเป็นบ่บัน
เตรียมงานบวชครับผมตอนนี้ครับ เมื่อในวันที่สิบสี่นะครับผม งานวันที่สิบหกครับ
ในห้องเขาทั้งขาง
สิบห้าสิบหก สิบหกสิบเจ็ดครับ
ระวังกันเด้อผมระวังแล้วแต่
สกอร์เปียน นี่ครับทีมงานครับ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านตีงอะไรเลย นี่ครับผม นี่อยู่วัดนะครับ บ้านผมอยู่หน้าวัดนะครับผมเดี๋ยวอ่าหมอลำผมก็จะเอาลงพี่แหละครับเนี่ยลงวัดนี่แหละ เฮ็ดบุญนะครับผมเฮ็ดบุญ เบิ่งทุเรียนเสือบินครับ นี่แหละครับต้นพันธุ์จากลานนะครับ
กินโยกขันมีเอ็มร้อย
ตกแล้วครับผมฝน โอ้เอาจริงเว้ยบัน นี่ครับกินข้าวกินปลาแล้วนะครับผม เอาเก้าอี้
โอ้เสียบอีกแล้ว ฝนตกหาเรื่องบ่เข้าไปบ่แค่เปิดเรียนไปอีก
อีก
โอ้รุ่นมันมีเปิดประตูพร้อมหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
เปิดประตูถอยมาเป็นรถพ่วงกัน <laughs> เสียตี
ได้แล้วเอาเอาละ
นี่ครับผมตอนนี้ก็กางเต้นเสร็จแล้วครับ กำลังเตรียมครับ นี่ครับผมกำลังพับผ้าครับ นี่ครับเย็บผ้า เปิ้นยังก็เอผ้าบ่
นี่ค่ะสีฟ้า ว่าสีฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เออไว้หันละ พัก เออพอดีละ กินกับลาบ นี่ครับมาถึงแล้วครับผมมาจากจันทบุรีครับ ไปใช่ ใช่ละ ใช่ละ อุ้ยใครอ่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่เอ้ามามาจากไหนเนี่ย
พ่อเอาของลงก่อนนี้ให้พ่อเอาลงก่อนมันจะ
ว่าของเล่น
อุ้ยทำไมเยอะจังเลยเนี่ย
ไปดูเลย
อุ้ยมาจากจันทบุรีเหรอเนี่ย
มามาแม่ทำให้
มาแต่เที่ยว
มาแต่เที่ยวไปเที่ยวอะไรอ่ะ ไปเที่ยวอะไร
ตัวนี้
ไปเที่ยวอะไรครับ อ่ะลงมาที่ล่ะ
แม่รองเท้า
อุ้ย ได้ไหมอ่ะ
ไป
ใส่ได้ไหม
ไป
หัวที่ตำ
ระวังหัวนะ
ลูกชายครับผม
โอ้ยเหลืองเลย รัดส้นไหมอ่ะ
เรื่องลักโค
ไป
ไปก่อนลูกไปเดี๋ยวแม่เอาของก่อน
ไป สวัสดีครับ ทวนกันสวัสดีครับ
เท้าใหญ่
สวัสดีครับตา
พ่อเท้าใหญ่
ครับ อุ้ยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เอาสวัสดีครับก่อน
โอ้
เอาทำไมไม่สวัสดีครับทีนี้ไม่ได้ของเล่นนะ
เอาไปสวัสดีครับสิลูก
ไปสวัสดีครับก่อนไป
บาปาแม่พาไปปะอ่ะทำดีๆก้มหัวลงด้วย
สวัสดีครับ หืม สวัสดีครับตาสวัสดีมาคนตาสวัสดี
สวัสดีครับ
แล้ว
สวัสดีค่ะ โอเคเห็นไหม
พ่อปูปูผมวันนี้
ไปไป
พ่อปูแม่ปูผมขาว
ค่ะ
ผมผม
ฮะ
ครับครับ นี่ครับผมนี่คือช่วงเย็นครับ เทสระบบครับตอนนี้ครับ เทสระบบครับ เทสระบบ ไฟนะครับผม นี่ครับครับผมตอนนี้ งานของเราก็ถือว่ามาได้ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยังบ่ทันละฮอดมือนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยว พุ่นละ มื้ออื่นก็สิพวกไปเทสระบบฟังทั้งวัดฟังทั้งพุ่นครับฟังทั้งพุ่น
ขอบคุณนะครับ
สิไปไปเฮ็ดไฟนะครับเฮ็ดไฟเตรียมไว้นะครับ สิไปเฮ็ดไฟเตรียมไว้ ฟังทั้งพุ่น ตอนนี้ทั้งบ้านก็ ถือว่าได้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลืออยู่ พวกมาจัดระเบียบจักหน่อยนะครับก็จะแล้วนะครับ บรรยากาศครับ ใหม่ๆสดๆตอนนี้ครับผมยังมาแรงนี่ต้มข้าวกินครับเมื่อนี้บ่มีหยัง <laughs>
ผมเขา พอครัวกำลังจัดการ
เพื่อนๆรถคอกนะครับ เพื่อนๆรถคอกที่เห็นคลิปนี้นะครับผมถ้ามีโอกาสผ่านมาจังหวัดอำนาจเจริญก็แวะมาได้ครับ แวะมาได้ แวะมาทักทายกันมาให้กำลังใจกันมาร่วมบุญนำกันนะครับ โดนๆนะครับ จะมีโอกาสได้เฮ็ดแบบนี้นะครับ มีโดนๆนะครับ จะมีโอกาส ใครผ่านมาทางนี้กะ มาเลยครับ บอกว่าหูจักผมสำนันพ่อครับ มาเลย เดี๋ยวเจอกันครับ
เอา
ล่าบวชแล้วครับผม กระสันพบกะสิขอจบคลิปนี่ไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคอกซิ่งนะครับ เที่ยวไทย TV ครับผมบ๊ายบายครับทุกท่านครับ